นี่เธอ ไปชงวิสกี้ให้ฉันหน่อยสิ
ได้ค่ะ คุณผู้หญิง นี่ค่ะ
นี่แก จะฆ่าฉันหรือไงฮะ ฉันอ่อนร้องไม่ไหวแล้วนะ
ขอโทษค่ะคุณผู้หญิง
แกกินเองให้หมดเลยนะ แล้วไปชงมาใหม่
ได้ค่ะคุณผู้หญิง
นี่ค่ะ คุณผู้หญิง
นางโง่มันนี่
เฮ้
นี่จะชงอะไรของแกอะใส่แต่น้ำมันก็เลี่ยนสิ
แต่หนูอะไม่ได้ใส่น้ำมันนะคะ
คือฉันหมายถึงแกใส่น้ำมันก็เลี่ยนอะสิ
ใช่ค่ะ น้ำมันเลี่ยน แต่หนูอ่ะไม่ได้ใส่น้ำมันจริงๆนะคะ คุณผู้หญิง
แกอะใส่น้ำเปล่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ คุณผู้หญิง
นั่นแหละ อย่าใส่แต่น้ำก็เลี่ยนโง่นี่
แต่หนูไม่ได้ใส่น้ำมันจริงๆนะคะ คุณผู้หญิง